แม้ข่าวจะดูเงียบๆ แต่ว่าทั้งหุ้นทองและบิตคอยน์เหมือนนั่งรถไฟเหาะตีลังกาผันผวนอย่างหนักเลยครับ เช้าวันนี้ 15 พฤศจิกายน 68 ราคาทองคำของไทยปรับลดลง 1,150 บาทนะครับ รูปพรรณขายออกบาทละ 63,600 ทองคำแท่งขายออกบาทละ 62,800 บาท ตอนแรกอุตส่าห์ขึ้นไปยืนอยู่เหนือ 64,000 ได้แล้ว แล้วจากนั้นก็เปิดวาร์ปปื๊ดเดียว หลุด 63,000 ลงมาแล้วครับ เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ ปรากฏว่าค่ำคืนที่ผ่านมาช่วงหัวค่ำมีแรงเทขายสินทรัพย์ต่างๆ ออกมาอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นหุ้นสหรัฐ ทองคำรวมไปถึงบิตคอยน์ด้วยนะครับ อย่างบิตคอยน์ก็ร่วงมาแตะแถวๆ 95,000 เหรียญ ขณะที่หุ้นสหรัฐดัชนี NASDAQ ร่วงไปประมาณ 2% กว่าครับ แล้วจากนั้นก็พยายามฟื้นตัว แล้วปิดบวกมาได้นิดนึง ส่วนราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot ขาสั่น ยืนอยู่เหนือ 4,200 เหรียญไม่ไหวครับ ก็เลยร่วงต่อแล้วก็ร่วงต่อมาถึงขนาดหลุด 4,100 ทดสอบ 4,030 เหรียญ ก่อนจะไปปิดตลาดแถวๆ 4,080 เหรียญได้นะครับ ด้านหนึ่งเมื่อคืนนี้ก็ดูข่าวเงียบๆนะครับ ไม่ได้มีข่าวใหญ่อะไร ยังมีแต่การคาดการณ์เรื่องของการประชุมของเฟดในเดือนธันวาคม 68 ที่โอกาสในการลดดอกเบี้ยนั้นดูจะลดน้อยถอยลงไป ขณะเดียวกันก็มีรายงานข่าวเรื่องของ Berkshire Hathaway นะครับของทาง Warren Buffett ที่เขาจะไปลงทุนใน Alphabet สูงถึง 4,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐครับ อีกด้านหนึ่งโดนัลด์ทรัมป์ครับก็ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหาร ที่จะยกเลิกการจัดเก็บภาษีนำเข้าอาหารบางชนิด เช่น กาแฟ กล้วย รวมไปถึงเนื้อวัวครับ เพื่อเป็นการลดค่าครองชีพของชาวอเมริกันให้ปรับลงมา แล้วทรัมป์ก็มีการโพสต์บอกด้วยว่า ตอนนี้เนี่ยค่าครองชีพเมื่อเปรียบเทียบกับยุคสมัยของไบเดนช่วง Thanksgiving เขาสามารถปรับลดลงมาได้แล้วประมาณ 25%นะครับ ข่าวใหญ่ๆเหมือนไม่มี แต่ความผันผวนที่เกิดขึ้นนั้นต้องใช้คำว่าสุดๆ ไปเลยนะครับ แล้วราคาทองคำของไทยเองอย่างน้อยที่สุดได้อานิสงส์เงินบาทที่อ่อนค่าลงมานิดหน่อย อยู่ประมาณ 32 บาท 40 กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ช่วยประคองเอาไว้แล้วนะครับ ไม่อย่างนั้นอาจจะลงแรงกว่านี้อีก พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมองยังไงบ้างครับ กับปรากฏการณ์ความผันผวนที่เกิดขึ้น แม้ข่าวอะไรก็ไม่ค่อยมีด้วย บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ